เจ็ด นาทีกับ Forex Trick trick ง่ายๆในการเทรด Forex ที่จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจและมองเห็นจุดเข้าออกเป็นภายใน เจ็ด นาทีนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูระบบเทรดทองคำโดยใช้กราฟเปล่าที่ให้ win rate ความแม่นยำสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทำได้อย่างไรดูให้จบคลิปนี้นะครับ มีคำตอบแน่นอน ซึ่งระบบนี้ได้มีรากฐานมาจากการพัฒนาระบบรู้ทันเจ้ามือที่แม่นติดอันดับหนึ่งของช่อง ที่เคยโพสต์คลิปไว้เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ถ้าใครยังไม่ได้รับชมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนไปตามต่อกันได้เลยนะครับ ดังนั้นใครที่กำลังปั้นพอร์ตหรือสอบกองทุนห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง และหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน อี พี ถัดไป หรือเลือกรับฟรีเทคนิคที่จะส่งตรงถึง ไลน์ ของเพื่อนๆที่ ไลน์ at Sharingtrade School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอณตอนนี้ ส่วนรายละเอียดการเทรดนั้นจะเป็นอย่างไรรับชมกันได้หลัง partner ของเรา ครับก่อนจะไปในเรื่องของเทคนิคก็ขออนุญาตแนะนำตัวช่วยนั่นคือตัว indicator ที่เราจะใช้ในการดูในวันนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะไหนบอกว่าเทรดด้วยกราฟเปล่านะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะเวลาเข้านะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูถึงตัวช่วงของเทคนิคเนี่ยก็จะใช้กราฟเปล่าจริงๆนะครับในการหาจังหวะเข้าเนี่ยจะไม่ได้ใช้ indicator ในการเข้าเลยนะฮะเพียงแต่ว่าตัว indicator ที่เราจะใช้เนี่ยจะใช้ในการช่วยกรองเทรดแล้วก็ช่วยทำให้เราดูสัญญาณได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะครับ indicator ที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็เป็น indicator เรียบง่ายนะครับนั่นคือ ema ทั้งหมด สอง เส้นนะครับ ema period แรกนะครับก็คือ ema period หกนะฮะเพื่อนๆเซตขึ้นมาเลยก็เป็นเส้นสีฟ้าตรงนี้ ส่วน ema อีกเส้นหนึ่งนะครับก็จะเป็น ema เส้น สามร้อยห้าสิบ อันนี้เอาไว้ filter trend นั่นเอง ถัดไปนะครับ indicator อีกหนึ่งตัวที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับ แต่ถามว่าไม่มีได้ไหมก็ได้นะครับ ใช้นับมือเอาก็ได้ นั่นก็คือตัว power swing นะครับ แต่ผมว่ามีไว้จะดีกว่านะครับ power swing นะครับในวันนี้ที่ผมจะแจกนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับที่จะรับก็ง่ายๆนะครับ เปิดบัญชีกับ AXI Broker นะครับ เปิดประสบการณ์ระดับโลก ผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ฝากเงิน สองร้อย เหรียญขึ้นไป หลังจากนั้นก็แจ้งเข้ามารับนะครับ indicator ตัวนี้ได้ทาง ไลน์ at Sharingtrade School ได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนได้ Indie ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้ปรับค่านะครับ number front bar กับ number back bar ให้เป็น ห้า นะครับ indicator เอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็มันจะช่วยเราดูในเรื่องของ swing high swing low นั่นเองครับ เช่นตรงนี้เป็นตำแหน่งของ swing high ถูกไหมฮะ มันก็จะนับแบบที่เราเซตเมื่อกี้ก็คือหน้า ห้า หลัง ห้า ถูกไหมครับ front นะครับ ห้า แล้วก็ back ห้า นั่นเองนะครับ ก็คือมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี ห้า บาร์ที่ต่ำกว่านะครับ แล้วก็มี ห้า บาร์ที่ต่ำกว่าทางด้านหน้าและด้านหลังครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า มันก็จะขึ้นพอตเป็นตัว swing high แบบนี้ ส่วน swing low นะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างตรงนี้ละกันนะครับ ก็คือมี front bar นะครับ ที่มี low ที่สูงกว่าบาร์หลักตรงนี้นะครับ ห้า แท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หน้า ห้า และหลังเช่นเดียวกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ที่มี low สูงกว่าตัวบาร์หลักตรงนี้ มันก็จะขึ้นเป็นจุดหมุน swing low แบบนี้ เห็นไหมฮะ swing low swing low swing low แล้วก็ swing high swing high แต่จะเป็น swing high แบบหน้า ห้า หลัง ห้า นั่นเองนะครับ ก็จะช่วยให้เราดูสวิงได้ไวมากขึ้นนะอ่ะโอเค อันนี้คือเครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูเรื่องของตัวเทคนิคกันนะครับ ว่าตัวเทคนิคนั้นเทรดทำกำไรอย่างไรนะครับ มาถึงตัวอย่างในกรณีขาขึ้นนะครับอ่ะเพื่อนๆอย่างแรกนะ เพื่อนๆต้องเซตตัว power swing ขึ้นมาก่อนนะครับ power swing มันก็คือตัว swing high swing low นั่นเองนะ อย่างถัดมานะครับที่เพื่อนๆต้องดูนะผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอตัว power swing นะครับขึ้นเมื่อไหร่นะครับ อย่างเช่นจุดตรงนี้ผมมองว่าตรงนี้มันเป็นของ swing low ถูกไหมครับอพอเจอ swing low ปุ๊บนะครับเพื่อนๆตีนะครับให้ตีโซนออกไปเลยนะ อย่างที่ผมเคยสอนในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ในเรื่องของเอาชนะเจ้ามือนะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าตรงนี้เอามาประยุกต์ใช้ให้มันเนียนขึ้นกับทองคำนั่นเองนะ หลังจากนี้เพื่อนๆตีโซนออกไปด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องรอคอยก็คืออะไรครับ รอคอยในเรื่องของการอะไรครับ การมาล้างท่อนะครับ คือกราฟมันจะวิ่งขึ้นไปเนาะจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดที่คนตั้ง เอส แอล เยอะที่สุดนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะ หลังจากนั้นนะครับจะสังเกตว่ามันมีการแหย่ลงมานะครับของแท่งนี้เห็นไหมฮะ แหย่ลงมาตรงนี้นะครับ แทง low ลงมาปุ๊บ คนที่ตั้ง stop loss อยู่ตรงนี้นะครับ เปิดหน้า buy อยู่แถวๆนี้เนาะ แล้วตั้ง stop loss อยู่ตรงนี้ ก็จะถูกเลยครับ stop out ออกไป ทันปะคือล้างท่อนะครับ เคลียร์เคลียร์จบแล้วนะครับ เป็นไงฮะ เจ้ามือก็ดีดราคากลับขึ้น ข้อสังเกตก็คืออะไรครับ ราคาปิดของแท่งนี้จะไม่ได้มาปิดที่โซนนี้เลย นะครับ นี่คือข้อสังเกตสำคัญมากๆนะครับนะครับ ถ้าปิดอยู่ในโซนลงมาเนี่ย ก็แสดงว่าการนับ step แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือมันไม่ได้เกิดเทคนิคขึ้นนั่นเอง แต่ตรงนี้จะสังเกตว่าราคาปิดนะครับ ปิด นอกโซนนะครับ และที่สำคัญก็คืออะไรครับ ปิดเหนือ ema หก เส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับ อ่า เมื่อใดปิดได้เหนือนะครับ ก็เป็นจุดที่เราจะ trigger นะครับ เปิด order buy ตรงนี้เลย ส่วน เอส แอล นะครับ วางไว้ที่ไหน วางไว้ที่ swing low ด้านล่างนะครับ อ่า ผมทำตัวอย่างให้ดูนะ เปิด buy ที่ราคาปิดนะครับ แล้วก็วาง stop loss นะครับ ไว้ที่ swing low ด้านล่าง หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ดูว่าเราจะตั้ง ที พี นะครับ กี่เท่า ดูจากอะไรนะครับ ดูจากว่าณตอนนี้เราเล่นตามเทรนด์หรือเราเล่นสวนเทรนด์อ่ะเพื่อนๆลองดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับเล่นตามเทรนด์หมายถึงว่าราคาปิดมันอยู่เหนืออะไรครับ ema สามร้อยห้าสิบ จำได้ไหมฮะ ถ้าเพื่อนๆเล่นหน้า buy แปลว่าเพื่อนๆเล่นตามเทรนด์หรือสวนเทรนด์ครับ อันนี้คือตามเทรนด์ถูกไหม เพราะว่าราคาปิดอยู่เหนือ สามร้อยห้าสิบ นะฮะฟิลเตอร์ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นตามเทรนด์นะครับจำไว้เลยนะฮะ ให้เพื่อนๆใช้ อาร์ อาร์ ที่ หนึ่งจุดห้า เท่า แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสวนเทรนด์ให้เพื่อนๆใช้ อาร์ อาร์ แค่ หนึ่ง เท่าเท่านั้น ตรงนี้ตามเทรนด์เนาะก็ตั้งไว้ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ และราคาก็อะไรครับ วิ่งไป แล้วก็ชน หนึ่งจุดห้า เท่าแบบนี้นะครับ มาดูตัวอย่างจริงนะครับในการเทรดหน้า buy นะครับที่ผมเข้าออเดอร์ไว้จริงๆนะครับแล้วก็ปิดทำกำไรเรียบร้อยแล้วนะ โดยใช้เทคนิคนี้แหละนะครับในคู่เงินทองคำนะครับ ก็เข้าไว้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานะครับ ราคาที่ผมเข้าคือ หนึ่งแปดแปดเก้า นะครับ stop loss หนึ่งแปดแปดสี่ ที พี หนึ่งแปดเก้าหก นะฮะอ่ะลองมาดูนะครับว่าผมเข้าอย่างไรนะครับ ตามที่สอนเลยนะครับ เพื่อนๆต้องมองเห็นในเรื่องของ swing low ที่มันเกิดขึ้นก่อนนะครับสำหรับตัว power swing นะ พอมันเกิดตัว swing low แล้วนะครับ ผมก็ทำตามเทคนิคเมื่อสักครู่เลยนะฮะ ก็คือลากนะครับโซนออกมานะครับ โดยวัดจาก low นะฮะ ตรงนี้ อ่าแล้วก็ลากโซนออกมา หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆลองดูนะฮะ ราคาก็วิ่งขึ้นไปแล้วก็ลงมาแหย่นะครับ แหย่หางตรงนี้เห็นไหมแหย่หางลงมา แต่ว่าสังเกตไหมฮะว่าราคาปิดนั้นปิดเลยครับ สูงกว่าไม่ได้มาปิดในโซนนี้เลยนะครับ แล้วราคาปิดก็ขึ้นไปตรงนี้ ผมก็รอนะครับ จนกว่าราคาปิดนั้นจะปิดได้เหนือเส้น ema หก นะครับ นั่นก็คือแท่งเทียนแท่งนี้นะครับราคาปิดมันปิดสูงกว่านี่นะพอปิดสูงกว่าปุ๊บนะครับ ก็เข้า gap ทุกอย่างนะครับ มีการแหย่ low นะครับ ล้างท่อเรียบร้อยทำการเปิดออเดอร์เลยนะครับ แต่ก่อนจะเปิดออเดอร์ก็ต้องเช็คในเรื่องของเราเล่นตามเทรนหรือสวนเทรนนะครับ ตรงนี้เราจะกำลังจะเล่นหน้า buy นะครับอ่าตรงนี้จะเล่นหน้า buy ถูกไหม เพราะมันแหย่ low ด้านล่างนะครับ เราจะวิ่งขึ้นเนาะ แต่ว่าอะไรครับ ราคาแท่งเทียนนะครับ มันปิดอยู่ใต้ ema สามร้อยห้าสิบ นะฮะ นั่นก็คือทิศทางของเทรนใหญ่นั้นเป็นขาลงนั่นเอง เรากำลังสวนเทรนครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรากำลังสวนเทรนนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่นะฮะ ผมแนะนำให้เล่น อาร์ อาร์ หนึ่งต่อ หนึ่ง พออ่ามาดูจุดเข้านะครับ เข้าที่ราคาปิดเลยนะครับอ่าปิดตรงนี้ แล้วก็ stop loss นะครับ วางไว้ที่ตัว swing low นะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นก็ใช้นะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อ หนึ่ง ก็พอนะครับสำหรับมือใหม่นะครับนี่หนึ่งต่อ หนึ่ง ตรงนี้นะ หลังจากผมเข้าออเดอร์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วราคาก็วิ่งขึ้นไปแทง หนึ่งต่อ หนึ่ง ถ้าใครนะครับที่เป็นมือเก่าๆหน่อยจะตั้ง หนึ่งจุดห้า นะครับ ราคาก็วิ่งถึงเหมือนกันอ่าเมื่อสักครู่นะครับที่ผมปิดไปเนี่ยผมตั้ง หนึ่งจุดห้า นะครับ แต่ว่ามือใหม่ก็แนะนำ recommend เป็น หนึ่ง ก่อนละกัน พอปิดเสร็จนะครับ ราคาก็วิ่งลงเลยนะครับ นี่คืออะไรครับทำไมมันไม่วิ่งขึ้นไปเลยยาวๆ เพราะอะไรครับ เรากำลังเล่นนะครับสวนเทรนอยู่นั่นเอง ทันไหม เพราะว่าเทรนใหญ่นะครับ เนี่ยเขากำลังลงกันอยู่ถูกปะแล้วเราดันมาทะลึ่งเปิด buy ตรงนี้ถามว่าได้ไหมได้ แต่อะไรครับ ให้ใช้ อาร์ อาร์ หนึ่ง เท่านะครับเนี่ยรีบเข้าแล้วรีบออก ทันปะตรงนี้ดีกว่านะครับ หนึ่งจุดห้า นี่ก็ต้อง วัดใจนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมว่าเอา safe safe นะครับหนึ่งต่อ หนึ่ง ดีกว่า โอเคครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมนะฮะ ให้ลองทดสอบทดลองด้วยตนเองนะครับ แล้วก็ลองมาดูนะครับ สิ่งที่ผมทำการ back test ทดสอบกันมานะครับ ว่า performance นั้นคู่ควรที่คุณจะนำไปนะครับต่อยอดหรือไม่อย่างไรนะครับอ่ะลองไปดูผลการทดสอบกันเลยครับ มาแล้วนะครับสำหรับผลการทดสอบของคู่เงินทองคำ time frame สี่ ชั่วโมงบนกราฟของ Axi Broker นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ broker อื่นก็จะได้ค่าที่มันแตกต่างกันนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสินค้าเดียวกันเองก็ตามนะครับ แต่ราคาที่ Liquid Provider นั้น provide ให้นั้นก็จะแตกต่างกันนั่นเองนะฮะ ดังนั้นความคลาดเคลื่อนของตัว win rate ก็จะไม่เหมือนสิ่งที่ผม test อยู่ ค่าสถิตินะครับที่ผมทำการทดสอบเทคนิคการใช้ swing high swing low ล้างท่อนะครับ แล้วเราก็หาจุดเข้าสวยๆเนี่ยตั้งแต่นะครับปี สอง พันสิบเก้า นะครับช่วงเดือนสิงหาจนถึงปัจจุบันระยะเวลาประมาณ สอง ปีนะครับพบว่านะครับ win rate นะครับตามที่ขึ้นที่หน้าจอเลยนะฮะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็น win rate ที่สูงมากพอสมควรนะครับแล้วก็ generate income นะครับถ้าเกิดเพื่อนฝากเงิน หมื่น เหรียญเนี่ยจะได้กำไรกลับมานะครับที่ หมื่นสามพัน เหรียญนะครับรวมพอร์ตรวมเนี่ยก็จะเป็น สองหมื่นสามพัน เหรียญนั่นเองนะหวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกันนะครับสำหรับคนที่ชอบเทรดทองคำนะครับไม่ว่าจะสอบกองทุนหรือว่าปั้นพอร์ตเองก็ตามนะครับก็สามารถนำเอาระบบนี้ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ time frame ที่ต่ำกว่านี้นะครับก็คือ เอช หนึ่ง นั้นผมทดสอบแล้วก็พอได้นะฮะแต่ไม่อยากให้ต่ำกว่า หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะส่วนสูงกว่านั้นได้หมดนะครับโอเคก็หวังว่าจะชอบนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนำระบบนี้นะครับไปทดสอบทดลองแล้วได้ผลการทดสอบเป็นอย่างไรนะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็ตัวผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับผมลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ในวีคหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ